แบงค์ร้อยและเหรียญ ต่างๆในรัชกาลที่ 9 สามารถทำเงินได้ เพื่อนๆลองสอบถามร้านขายธนบัตรเก่านะครับ ราคาบางแบงค์เพื่อนอาจจะ ได้ราคาสูง บางแบงค์อาจจะได้ราคาที่ตามท้องตลาดหรือราคาเกินหน้าแบงค์ไปไม่เท่าไหร่ แต่ก็ถือว่า เป็นรางวัลแห่งการเก็บสะสมของเพื่อนๆนะครับ ในโอกาสอันดีนี้เพื่อนๆลองแวะมานะครับ ที่ร้านของเรารับแลกเปลี่ยนเหรียญแบงค์เก่าและ เครื่องลายครามเครื่องทองเหลืองเครื่องของใช้ทุกที่ที่มีราคานะครับสามารถนำมาร้านแลกเปลี่ยนที่ร้าน ยอมเป็นทาสของเธอได้ครับ ราคาหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเพื่อนๆอาจจะได้เจอนะครับ ขอบคุณครับ